iPhone สิบหก Pro Max เปิดตัวแล้วครับ
โอ้โห
ไอ้ยี่กล้องโคตรสวย
iPhone สิบห้ามือสั่นเลยเว้ย
ใช่ครับ ผมจะ pre-order มาหนึ่งเครื่อง
สั่งมาให้ตัวเอง
สั่งไม่
เอามาอวด
สั่ง
พี่ไม่สั่งมาสักห้าเครื่องอ่ะแจกทีมงานอ่ะหรือสองเครื่องไหมสองเครื่อง
สองเครื่องนี่ใครหรอ
กูกับมึงไงกูกับมึงไง
ได้ไหม แจกเครื่องหนึ่งได้ไหมไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรมึงเอาไปแล้วที่สิบห้า Pro Max อ่ะใช้ให้ประหยัดหน่อยเนาะ
ผมมาใช้ iPhone สิบห้า Pro Max ต่อ ผมไม่ได้สั่งมาเพื่อเปลี่ยนเครื่องครับ แต่ผมสั่งมาให้ทีมงานแต่แค่เครื่องเดียว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยให้ใครอ่ะ
อ่ารอบนี้ก็ต้องก็ต้องมีเลือดมีเนื้อกันหน่อยอ่ะ
ผมมาแจกให้กับคนที่เป็นนักรบมังกรตัวจริง เล่น Draconia Saga โหดที่สุดหนึ่งรางวัลเท่านั้น
สัมผัสของข้านักรบมังกรอยู่ในหมู่พวกเรา
โอ้ยก็ได้ฟรีดิ
งั้นเราเป็น
กูได้ iPhone ฟรีแล้วเว้ย
อาโปอาโปอะไร
พอดีเลยครับ ตอนนี้เกม Draconia Saga มีทั้งหมด ห้า อาชีพ เพราะเพิ่งมีอาชีพใหม่มาอาชีพ Swordsman เพราะงั้นพวกนายเลือกมาคนละอาชีพที่คิดว่ามั่นใจสุดช่ำสุด แล้วมาต่อสู้กันเอง คนที่แข็งแกร่งที่สุดรับ iPhone สิบหก Pro Max ไปเลยเดี๋ยว pre-order ให้
เอ้างั้นผมก็เอาอาชีพใหม่ดิ
เอ้ยงั้นต้องอาชีพใหม่ป่ะ Swordsman อะ
จอมเวทดิจอมเวทอ่ะจอมเวทที่จะมาเล่นโกงๆอ่ะ
ผมตามเมต้าอยู่น้องแดนเซอร์มันโหดสุดอะเล่นไม่โหดเองหรือเปล่า
ส่วน Swordsman เนี่ย เราไม่รู้ว่าโหดไหมนะครับ เพราะว่า Swordsman อ่ะจะมาพรุ่งนี้นะครับทุกคน แต่วันที่เราลงคลิปเนี่ย ผมแอบมาเล่นในเซิร์ฟ test ก่อน แล้วผมจะเสกกาชาให้คนละ สี่พัน ใบ เพื่อไปปั้นตัว ไอ ดี level เท่าๆกัน ระวังกันไปเลย ใคร skill play ดีสุดเข้าถึงอาชีพตัวเองมากสุด เอาไปเลย iPhone สิบหก Pro Max แต่ตอนนี้อาชีพไม่ลงตัวถูกไหม เราจะตัดสินกันด้วยวงล้อแล้วกัน เดี๋ยวทำวงล้อสักครู่
เอาให้กูเลือกทำอะไรแล้ว
สวยครับสวยครับต้องยุติธรรมครับ
ดวงอีกแล้ว
คอนเทนต์แจก iPhone เนี่ย ทีมงานผมได้ไป สอง คนแล้วนะครับ ก็คือ เจ อาร์
ไม่ได้คน
กับสแจ๊บ
เฮ้ย
ก็หวังว่าพี่กันกับยาวหมิงจะได้ สิบหก เครื่องใหม่มาครอบครองกันนะครับ ส่ง ไอ ดี ไปแล้ว เปลี่ยน ไอ ดี กันได้เลยครับ
แน่นอนอยู่แล้วครับมันได้แน่นอนอยู่แล้วครับ
ลุยครับ
เอาสิบห้าไปรับ เอ เอ็ม เอส ดีกว่า
เออสิบห้าไปรับ เอ เอ็ม เอส ดีกว่าเว้ย
เกินไป
สิบหก ไว้ทำงานส่วน สิบห้า ที่ได้มาแล้วเอาไว้โทรเข้าโทรออก
เอาไว้รับแบบ โอ ที พี อ่ะเวลาซื้อของอ่ะเอาไว้รับ โอ ที พี อ่ะ
ส่งกูก่อนเลยส่งกูก่อนส่งกูก่อนเลย
อ่ะยังมีคนแรกมีใครติดอะไรไหม
เออมีอะไรเปล่ามีปัญหา
เอาไปดิพี่ก็เอาไปดิพี่ก็เอาไปดิ Archer Lancer เอาไปดิตัวแทงโง่ๆอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเปิดการเกมยังไม่เลยเอาละยาวหมิงจะได้วิสาที่เขาอยากได้หรือเปล่า
วิสาวิสา
อาชีพที่ยาวหมิงได้ก็คือเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แดนเซอร์ครับผมอาชีพเดิมนักเต้นครับผมฮิวได้มี damage
เต้นนะเนี่ย
แดนเซอร์เหมือนเดิมเอาไว้คุณตกเคลียร์ตกรอบแรกอ่ะ
ฮิวฮิวสู้ฮิวสู้
นี่ไงฮิวสู้มาดีนี่น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งเอา
ตอนนี้เราตัดสินแล้วครับผมยังไม่ไหวกับจิ้มแจ่วครับผมชนะด้วยสกอร์สองศูนย์
เจอกูรอบชิงเนี่ยมึงเจอรอบชิง
ใครต่อใครต่อ
ไม่มี
ใครต่อ
พี่เองน้อง อย่างน้อยก็ขอซอสแมนก็ได้วะ น่าจะโกง
เฮ้ย
เว้ยขอ
เขาจะแย่งมึงอ่ะเจ๊
ขออย่างนี้เลยเว้ยขอแบบ
พี่กัน
ขอแบบ
อาชีพที่ได้ก็คือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
Archer ครับผมนักดู
อาชีพกายหงิดนี่ว่า
อาชีพกายหงิดนะครับที่ผมเล่นในครั้งก่อนตึงนะ อย่าลองนะ ตอนนี้เหลือนักเวทหอกแล้วก็ดาบคู่นะครับ จะบอกนะว่าจะไม่มีใครได้ดาบคู่ ใครต่อ
ผมผมผมพี่เอามาเอามาเอามาเลยเอาดาบคู่ไปเลยครับ
ยับรอท้ายดีกว่า
งั้นจัดไปครับ
แล้วแหละไอ้พวกที่รอ
อาชีพของจาจิ้มแจ่วอ่ะเรียบร้อยดาบคู่ครับเจอาร์ได้เล่นอาชีพใหม่ซอสแมนเคนเซอร์
ได้ดาบ
อาชีพอย่างเท่ผมคิดว่าน่าจะเก่งนะด้วยความที่เป็นอาชีพใหม่แต่หลักๆก็อยู่ที่หลังจอเอาล่ะครับจะได้เล่นทวนเหมือนเดิมหรือว่าได้เปลี่ยนไปเป็นนักเวท
ขอนักเวทได้ไหมตัว damage
เรียบร้อย
น้อยก็โอ้
เรียบร้อยฮะ ทวนอาชีพเดิมครับผมแนวหน้าสุดตึงมันเก่งทุกอาชีพแหละมันอยู่ที่หลังจอและอย่างที่เสกกาชาคนละ สี่พัน ใบให้เท่าเทียมกันพร้อมกับเพชรอีก สองหมื่น เม็ดไปอัพทรัพยากรกันอย่างคุ้มค่าที่สุดและมาเจอกันคนที่เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายเอา iPhone สิบหก Pro Max ไปเดี๋ยวแจกจ่าย ไอ ดี ให้นะครับและนี่ก็คือเหล่าผู้แข่งขันในศึกชิง iPhone สิบหก Pro Max เป็นตัวแทนของแต่ละอาชีพว่าอาชีพไหนจะตึงสุดเย้
แล้วกูต้องมาแดนเหมือนเดิมเว้ย
แจ๊บแทงเหมือนเดิมเนี่ยแจ๊บเนี่ย
แต่ไม่ใช่สไลด์เบเกอร์
เฮ้ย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 ไอ้เจ๊หายไปไหน
ปั๊บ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 
คลาสใหม่อาชีพโคตรเวอร์เลยครับผม feel assassin เลยนะเป็นดาบคู่ที่แบบล้วงได้เท่จัดโอ้
เท่ไม่เก่ง
ไออาชีพแม่งเวอร์จัดอาชีพใหม่
ไอ้ตัวตัวเบ้า
โอ้โหอยากลองกับอาชีพใหม่ว่างานนี่นะครับเลเวลหกสิบเก้าหมดนะครับทุกคน
มาดิเอาเรียกว่าซ้อมเว้ย
ไปดูด้วยดิดูด้วยดิ
ขอได้โฟสิบหกอ่ะ
ได้คือมึงอยากจะลองชิมเคนเซเป็นคนแรกสินะดาบคู่อ่ะ
ไปก่อนได้เปรียบเว้ย
ไปก่อนได้เปรียบเหรอขออนุญาตลำเลยละกันนั่นสแลนเบเกอร์ครับผมกูลำยับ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 แล้วจังหวะนี้ขยิบถวายครับผมมาครับผมพลังจักรวาล universe ลำลำโอ้โหเท่โคตรเท่โอ้โหโอ้โหแล้วไหลเป็นน้ำแล้วไหลเป็นน้ำมึงฮิวดิฮิวไม่ทันเหรอเฮ้ยมึงฮิวไม่ทันเหรอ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 แล้วก็อีกแปลเป็นกอริลลาวูคองครับผมวูคองขี้เด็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 
น
โกงอาชีพโกงอาชีพโกงไอ้เหี้ย
มันอยู่ที่หลังจอ
เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟทดสอบนะครับทุกคนจัดทำให้พิเศษ ซึ่งตัวฟังก์ชันศาสตราที่ได้เห็น จะปลดล็อกตอนเลเวล แปดสิบ ในเซิร์ฟเวอร์จริง
แต่เอาจริงนะ พลังมึงเท่าไหร่เหยาหมิง
แสนหกครับ
กูสองแสนเก้าเสกให้แล้ว ตั๋วกาชาคนละ สี่พัน ใบ
อ๋อ กูไม่ได้กากไอ้ต่างกันที่นี่เอง
ถูก
เฮ้ยตั๋วสี่พันใบจริงด้วยไอ้งีบ
เฮียตัวเต็มเลย
ซัดเลยผ่านให้เต็มที่แล้วอัดพลังให้สุดแล้วมาเจอกัน
อีกสอง
เพื่อหานักรบมังกรตัวจริง
ก๋วยเตี๋ยว
หนึ่งชั่วโมงครับผมเพื่อหานักรบมังกรตัวจริง เริ่มได้
สี่สามสองหนึ่งไปละ
เอาละครับ เพื่อนๆเชียร์ใครกันครับคอมเมนต์หน่อยครับคอมเมนต์ก่อนนะอย่าเพิ่งกอคลิปไปดูผู้ชนะนะ อยากรู้ว่าแต่ละคนเชียร์ใครกันมวยรองสุดน่าจะแจ๊บนะทุกคนผมว่าถ้าชอบมวยรองก็จะแจ๊บเลย
ไม่ชอบคำนี้เลยว่ามวยรองอ่ะ
พี่กายพี่ไปพูดอย่างนั้นได้ไงเขาเรียกมวยโหล
ไอ้เหี้ยมวยโลอะไรกูได้มาแล้วเครื่องหนึ่งมวยโลอะไรครับ
โอ้ยเอาพี่เอามาเดิมพันกันไหมเดิมพันกันไหมเครื่องนั้นน่ะ
เครื่องเก่าแล้วเนาะอันนี้ไอโฟนสิบหกเนาะ
สิบห้าสองเครื่องไหมอีกเครื่องนึงผมจะได้เอาไว้แบบสั่งอาหาร
ไอ้แจ๋วนี่คือปากแม่งรันไม่หยุดแต่ว่ามือแม่งก็กดไม่หยุดเหมือนกันนะครับแม่งสุ่มรัวๆเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเร็วอะ
อันนี้เรียกว่าปากขยับมือก็ขยับด้วยนะครับเฮ้ยคนอื่นแชร์จอให้หมดครับแชร์จอให้หมดครับ
พี่การพี่การมาเข้าคิวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันได้มันได้ของเพิ่มมาแล้ว
ตอนมึงหลอกรอบเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะไปเข้าวะ
ครั้งที่แล้วอ่ะล่าสุดอ่ะที่เจอาร์ผู้ชนะไปอ่ะคือเราเริ่มจากหนึ่งเว้ยทุกคนแล้วก็ให้งบเติมนิดหน่อยแต่อันนี้คือแบบเริ่มมาที่ตัวละครเลเวลสูง skill ครบอยู่ที่ว่า sense เกมใครสุดๆนะครับแล้วต้องไม่ลีลาด้วยนะ
มันมีค่าคาสิโนไหมเนี่ยจะอาเหลี่ยมกูอีกปะเนี่ย
อ้าวพันสิบอะไรมันมีอ๋ออ่าผมบอกก็ได้มันมีมันมีมันมี แต่พี่หาเองนะ
ฮะ
ใช่เหรอไหนตรงไหนวะไอ้เหี้ย
ไม่บอก แต่พี่ก็เสียเวลาหาไปอ่ะสิบนาทีอ่ะเออพี่หาไป
อันนี้โทษผมไม่ได้นะครับผมแจ้งล่วงหน้าพวกคุณแล้วว่าจะหานักรบมังกรตัวจริงไอ้แจ๊บคอมมึงช้าหรือเปล่าวะกูเห็นกว่ามึงจะสุ่มเสร็จแต่ละทีไอเจอาร์สุ่มมายี่สิบโลแล้วไอ้เหยาก็ซอยไว้เหมือนกันครับไอ้เหยาก็ซอยไว้เหมือนกันครับทุกคน พวกมึงรู้สึกไงบ้างได้สุ่มกาชาแบบไม่ต้องสนดวงอ่ะแบบกดรัวขนาดเนี้ย
ไม่ต้องสนเงินไหนเฮีย
ผมฟินมากเลยผมฟินมากเลยอันเนี้ย
พี่การก็ไม่ค่อยไวเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้ช้ามากหรือว่าเก่งรอบนี้จะเป็นจิ้มแจ่วกับเหยาหมิงครับแต่เหยาหมิงยังไม่เคยได้นะจิ้มแจ่วก็ต้องมีจิตใจเอื้ออารีแกล้งแพ้หรือเปล่า
เหยาหมิงแน่นอนครับเหยาหมิงได้ iPhone สิบหกคนแรกอ่ะ
ผมอยากรู้มากเลยว่าใครจะสุ่มกาชาเสร็จเป็นคนแรกอันนี้ที่ทุกคนสุ่มกันอยู่เขาเรียกว่ากาชาดาใครนะครับอารมณ์เหมือนรูนนะครับทุกคนมัน up stat ได้ถือว่าสุ่มกาชากันได้ฉลาดทุกคนนะครับทุกคนทำการบ้านเป็นระดับหนึ่งครับที่สุ่มกาชาดาใครกัน
ไอ้คิดดูไอ้คิดดู
เฮ้ยเหยาหมิงจะมาตะมบแล้วครับเป็นการรวมร่างครับผมจากกาชาและแหล่ที่เขาเปิดได้โอ้โหมาแล้ว ยู อาร์ อันตาแรวอร์ดิสโตเจตครับผมดวงดาวแห่งรตัสสีโยกเหยาทรงดีว่ะ
ไอ้ดูตรงนี้ดิอุ้ยอูยังอูมาก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ทีมเหยาหมิงไม่ต้องใจเสียนะครับ
เจ๊
อันนี้พี่พูดกับใครอ่ะ
พูดกับคนดูที่เชียร์ผมครับ
มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า
โอ้โห
ผมรออ่านเมนต์เลยมีหรือเปล่าทีมเยาหมิงอ่ะพี่พูดมาแฮชแท็กไม่มีไม่มีแฮชแท็กไม่ติดเทรนอ่ะ
ไอ้แจ๊บก็รัว โอ้ย
ไปกินยาแก้ไอก่อนไหมฮะจะมาแข่งไง
จะมารัวจะรัวแล้ว
เหมือนว่าคนที่สุ่มกาชา สี่พัน ใบหมดเป็นคนแรกจะเป็น เจ อาร์ จิ้มแจ่วนะครับเหลือเพียงแค่ ห้าสิบห้า ใบสุดท้าย
หมดแล้ว
เรียบร้อยครับ
ได้เวลา
เจ อาร์ สุ่มกาชาเสร็จเป็นคนแรกครับผมใช้เวลาไปทั้งหมด สามสิบห้า นาทีนะครับสุ่มกาชาเยอะจริงๆขนาดซอยไปขนาดนี้ยังกินเวลาไปไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมง
กูก็เสร็จแล้วเว้ย
อ๋อและเวลาสูสีกันมากหรือนี่จะเป็นคู่ชิง
เหรอ
เออมึงอ่ะช้าไปน้องมึงอ่ะช้าไป
ก็บอกไอ้พวกโลโลอยู่แล้ว
โอ้โหและ เจ อาร์ จิ้มแจ่วซัดอัพพลังรัวๆเลยครับผมดาไคที่เขาทำมาอ่าแล้วคนที่เสร็จเป็นคนที่สามคือสแจ๊บครับผมใช้เวลาไปเกือบ สี่สิบ นาที
ช้ามาช้าแต่มาชัวร์ไง
คนที่สุ่มกาชาเสร็จเป็นคนสุดท้ายคือพี่กันนะครับอายุเยอะแล้วกดช้าหน่อย
ไอ้ชี้เลยต้องแปดร้อยใบไม่ทันว่ะกูไม่สุ่มแล้วไม่อัพตัวแล้ว
แล้วแต่นะครับผม
เอาถอดใจแล้วเหรอถอดใจ
เขารีบอีกแล้วอันนี้เอาห้า carry มาเนี่ย
ได้เดี๋ยวกูหาก่อนกูหาของ
อันนี้เอาแบบ damage ล้วนปะเนี่ยจะได้เคลียร์เร็ว
damage ล้วนอ่ะ
โอ้มึงแค่หลอกกูเข้ากิวอ่ะไม่งั้นกูแซงมึงแล้ว
อะไรไม่เกี่ยวครับผมไม่ได้หลอกเลยพี่กดเข้ามาเองนะน่ะ
รอบนี้กูไม่พลาดรอบนี้กูไม่เข้ากิวอะไรทั้งนั้นนะตอนเนี้ย
รอบนี้ก็ไม่มี iPhone เหมือนเดิม
หนึ่งนาทีสุดท้าย
ตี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 อุ้ยสองแสนหกแล้ว
เหลือเหลืออะไร skill skill ยัง
ถ้าหมดเวลาเมื่อไหร่ ห้ามขยับเมาส์เด็ดขาดสิบวิสุดท้ายเก้า แปด เจ็ด หก ห้า
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
สี่ สาม สอง หนึ่งหยุดหยุดห้ามขยับเมาส์ห้ามขยับเมาส์เปล่า
ยกมือแล้วครับยกมือแล้วครับยกมือแล้วครับ
อยากตีอีกทีนึง
ถ้าผมมาดูย้อนหลังและใครยังขยับเมาส์อยู่แล้วถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชนะตอนนี้ pre-order iPhone สิบหก รางวัลมาถึงเมื่อไหร่จะตกเป็นของอันดับสองทันทีนะครับโอเคครับหมดเวลามาเจอกันได้ไหนทรัพยากรเท่ากันพลังเท่าไหร่กันบ้างดูซิเหยาเหมิง สองแสนห้าหมื่นห้าพัน พี่กันพลัง สองแสนสองหมื่นห้าพัน ไอเหยากินสแจ๊บลืมอัพอะไรหรือเปล่าทำไมพลังน้องมีสองแสนน่ะและ เจ อาร์ จิ้มแจว
อันนี้สายฟรีป่ะดิอันนี้สายฟรีหรือเปล่า
สองแสนหกหมื่นหนึ่งพันเหมือนเต็งจะเป็น เจ อาร์ กับเหยาหมิงหรือเปล่านะพลังใครมากกว่าก็จะเป็นข้อได้เปรียบนะครับส่วนเหยาหมิงกับ เจ อาร์ พลังค่อนข้างสูสีนะเหลื่อมล้ำมันแค่นิดเดียวไม่ได้ต่างกันมากส่วนพี่กันกับแจ๊บคงต้องเอา skill play มาทดแทนพลังที่หายไปแล้วแหละ
มีหรือเปล่าสกุง skill play
สบาย
จัดสายทัวร์นาเมนต์ได้เลยเพื่อหาตัวแทนอาชีพที่เก่งกาจที่สุดนักรบมังกรตัวจริงคนแรกใคร
ใครวะ
ฮึบ
เอาแล้ว
เอ๊บอย่าบอกนะว่าแจ๊บครับทุกคนทวนโล
ใครจะเป็นผู้โชคดีใครจะเป็นผู้โชคดี
ขอได้เปล่าขอได้เปล่า
และคนที่จะได้ต่อกรกับอาชีพหอกโล่เป็นใคร
โอ้ขอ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 
เฮ้ย
ขอขอ
เหยาหมิงครับผมอาชีพนักเต้นแดนเซอร์
ไก่เจอไก่
เอ้ย
เจอไก่
พองั้นอีกสายหนึ่งจะเป็นการเจอกันของ
ชนะเว้ ย
เจ อาร์ จิ้มแจ่วอาชีพใหม่ดาบคู่ปะทะกับนักหนูกันเอาจริงๆเจอใครก็ค่าเท่ากันเพราะสุดท้ายแล้วผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียว
ไก่แล้วเว้
มาดิวะเหยาหมิงเหรอคิดว่า
ย
เอาละครับเหยาหมิงปะทะสเจ็บครับทุกคน
กลัวเหรอ
เปิดกันแล้วเว้ยเปิดกันแล้วเว้ย
กูว่าเหยากิน
สองหนึ่งไป
ไปแล้วครับผมระหว่าง
เอ๊บ
support Dancer ปะทะสายแท้งอย่าง Lancer เซอร์เหมือนกันกูว่าเซอร์ทั้งคู่เอา
อะไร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 
ไง
ดี
อะไร
หมุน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 จักรน็อต
เอาแล้วครับผมไอ้แจ๊บเจ็บไปก่อนแล้วครับแล้วก็สวนกลับมาเหยาหมิงเลือดไม่ลดเลยเหยาหมิงเลือดไม่ลดเลยโอ้ยโอ้ยไอ้แจ๊บลำยับใจลำยับแต่เหยาหมิงเลือดไม่ลดเลย
แดนแดนแดน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโมโหโมโห โมโหโมโหทำอะไรทำอะไร ทำอะไรอะไรอะไร
โอ้โหไอ้แจ๊บเรียกมังกรมาเป่าแล้วครับเหยาหมิงเลือดไหลเป็นน้ำแล้วเหยาหมิงเลือดไหลเป็นน้ำแล้วไหวไหวไอ้แจ๊บมันจะไหวเอ้า
เฮ้ย
อะไรเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
ฮิวเลือดเต็มเฉย อย่างที่รู้นะครับ
โอ้ย
เอาเหรอ
ว่า Dancer ระบำฮิวแรงมากๆและตอนนี้ส
เอาเหรอ เอาเหรอ
โอ้ย
แจ๊บก็ตายเป็นที่เรียบร้อยโดยที่เหยาหมิงเลือดเต็ม
อะไรโอ้ยไก่ โอ้
ราวสอง
โกง
เอากด
เริ่ม
หาย
กด auto ด้วยอ่ะ
เอ
เจอผมน่าเจอว่ะ
่ออันนี้
กด auto อ่ะ
ผมน่าเจอ
แจ๊บก็ออกแล้วก็ได้นะไม่ต้องเบลอชีหรอกกูว่ามันชัดแล้วว่ะ เอาจริง Dancer โกงนี้ทุกคนหนึ่งหนึ่งเนี่ย
ปล่อยมือปล่อยมือ
โอ้พี่เพชรพี่เพชร
ฮิวได้ด้วยจริงๆเล่นสองสองสามสามก็โกงไว้เขาฮิวได้
เอา
เรียบร้อยครับสแจ๊บตกรอบ iPhone สิบหกอดครับผม
เอา ไอ้ดูดิดีใจดีใจมังกรดีใจ
เหยาหมิงไปรอรอบชิงครับ iPhone สิบหก Pro Max อยู่ตรงหน้าเหยาหมิงแล้วใครจะได้ไปเจอเหยาหมิงรอบชิงระหว่างนักนูกันและอาชีพใหม่เคนเซเรียกว่าซอสแมนดับคู่ก็ได้ เจ อาร์ จิ้มแจวท้ากันได้เลยครับผมพูดใน part ของอาชีพนะอาชีพของ เจ อาร์ เนี่ยมัน feel assassin เลยทุกคนมันลวงยับอ่ะผมคิดว่าธนูเสียเปรียบนะพี่กันจะรักษาระยะห่างได้ไหมก็ต้องมาดูกันครับเป็นกำลังใจให้พี่กันกันด้วยครับทุกคน
ระยะห่างจากที่หนึ่งพี่กันน่าจะรักษาได้นะ
การต้องชนะ
โอ้
ว่า
พี่การต้องชนะ
อะไรรู้ไหมพี่อะไร
ยวาจามากันอีกแล้วแต่ในเกมยังไงครับผมเปิดผลหาไปก่อนครับสำหรับธนูกันครับ
มา มา ทำอะไรทำอะไรทำอะไรอ่ะสองเอามาดิมาอ้าวเอาเอาเอาโอ้โห assassin ไง assassin ไง
เอ้ย skill ฟรีแล้วจ้าเข้าไปล้วงอย่างสวยงามครับผมมันเป็นการกระโดดยิงเพื่อกระโดดซอยไป
assassin ไงมาดิ ไปเจอกัน
อุ้ยเลือดไหลเป็นน้ำเลยอุ้ย
มาดิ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 
รัวแรงมากอาชีพใหม่ รัวแรงมากโอ้ซอยยับเรียบร้อยครับผมเลือดไหลเป็นน้ำโอ้ซอยยิงได้เป็นสไลด์เบเกอร์แล้วก็แปลงร่างแล้วครับผม
มาดิครับตามตามพี่หนีหน่อยเฮ้ยพี่หนีหน่อย พี่ หนีหน่อยหนีเลยดิหนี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 เลยหนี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 หนีหนี
บอลกิมกี่ห้าลูกตะลัวเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเลือดไหลเป็นน้ำเลยเฮ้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 ย
เอาเอาเอาโดนที่ไหนโดนที่ไหนทำอะไรทำอะไรทำอะไรเฮ้ย
ร้อยไอ้สุดท้ายแตก
อยู่ไหนอะ
พี่ทำอะไร
ไอ้โป
อยู่ไหนอะ
ไอ้
จากยา
อันนี้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้
ไอ้
โอ้โหโคตรโกงอ่ะ
เหี้ย
ผมว่าอาชีพมันได้เปรียบเกินว่ะบวกกับพลังต่างด้วยหมายถึงอาชีพมันแพ้ทางอ่ะทุกคนธนูมันเป็นธรรมชาติที่ต้องโดนพวก assassin ล้วงอยู่แล้วและเจ
หนีหนีเมื่อกี้หูฟังหลุดดีแล้วพี่ดีแล้วดีแล้วไอพี่การแป๊บนะผมไม่พร้อมแป๊บนึงพี่การแป๊บนะไม่พร้อมนะพี่การ
อาร์พลังเยอะ
รออยู่รออยู่
เอ้ยจ้ามันกินน่ะมันกินผล
แป๊บนึงเลยแป๊บนึงเลย
ไอ เจ อาร์กินอาหารเพิ่มพลัง
ไม้มันกินข้าว
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อันนี้ไม่ได้
ยา
คนเหลี่ยม
นะอันนี้ไม่ได้
กูเห็นเลือดมึงขึ้นกูเห็นเลือดมึงขึ้น
นะ อะไรไม่มีไม่มีเรื่องขึ้นอะไรเรื่องขึ้นอะไรเรื่องขึ้นอะไรเ
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยฮะเข้าไปแล้วผมคิดว่าอาชีพ
รื่องนี่ไง
เจ อาร์ จะแพ้ทางพวก
อันนี้ผมไม่ได้อัปเกรดนะเมื่อกี้ไม่ได้อัปเกรด equipment นะไม่นับนะไม่นับนะ
Lancer นะ เพราะธรรมชาติ assassin มันต้องแพ้ทางแท้งอยู่แล้ว
โอ้โห
ไม่นับนะ
โอ้
เรียบร้อยฮะ
ไม่
โหแรง
เลือดไหลเป็นน้ำเลยโอ้โหพี่การเปิดร่าง Mega ครับผมเพื่อที่จะยื้อชีวิตแต่ไม่น่าไหวแน่นอน
นับนะ เอามาดิมาดิเอามาดิมาดิมาดิเอาไม่โดนไม่โดนไม่โดนพี่ทำอะไรพี่ปล่อย skill ใส่ใครอะพี่กายพี่ทำ skill อะไร
เจ อาร์ยังมีร่างปีศาจอยู่นะครับเรียบร้อยครับเจ
ไปเลยเอฟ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 
อาร์ เป็นร่างปีศาจครับผมแล้วก็ปล่อยบอลแห่งกาลเวลาไปห้าลูกเลือดไหลเป็นน้ำตายโอ้โห
โอ้โหเฮียรอบปีศาจโคตรแรงอ่ะ
โอ้ยแรงชิบหาย
โอเคคู่ชิงอย่างที่กูคาดเลยเหยาหมิงปะทะ เจ อาร์ รอบชิงชนะเลิศ นักเต้นเหยาหมิง ปะทะ ดาบคู่จิ้มแจว
ไอเพชรสู้ๆไอเพชรสู้
ไอเพชรสู้ๆอะไรอ่ะ
เพชรไอเพชรก็ยังไม่ได้ไงกูต้องเชียร์น้อง
ไม่ต้องเสลอเชียร์ครับ
โอ้ย
เอาวะ
ผมว่าสูสีนะด้วยความที่เหยาหมิงอาชีพมันโกงอ่ะทุกคนมันฮิวได้
แพ้ก็หุบปากไปครับ
เรียบร้อยฮะมีการดูเชิงกันก่อนครับผมส่วน เจ อาร์ กระโดดเข้าไปล้วงแล้วครับดาบคู่ของเขาแล้วมานา เจ อาร์ หายไปไวมากครับแป๊บเดียวมานา เจ อาร์ หมดหลอดแล้วครับผมแล้วก็ยังคงรำรำอยู่แต่เหยาหมิงเจ็บไปถึงครึ่งหลอดเหยาหมิงจะฮิวสู้ไหมเหยาหมิงฮิวสู้ไหมเหยาหมิงฮิวสู้ไหม
ไปไหนฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมาดิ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 
ไอ้เจียวจะกินเหรอวะแต่ผมว่าเหยาฮิวได้เอาเหยาเรียบร้อยเหยากลับมาเลือดเต็มครับผมอาชีพแดนเซอร์นี่มันเกรียนจริงๆรับกันอยู่ครับตอนนี้ เจ อาร์ จิ้มแจ่วไม่มีฮิวนะครับแต่ถ้าเกิดเรียกสัตว์ออกมาจะเพิ่มเลือดได้นิดนึงนะครับผมตอนนี้เหมือนภาษีของเหยาหมิงจะดีกว่าและ เจ อาร์ จิ้มแจ่วกด ulti นะครับผมแปลงร่างเดี๋ยวอะไรเป็นน้ำเดี๋ยวอย่าบอกนะอ่าเรียบร้อยฮะเหยาหมิงเรียกสัตว์มาแล้วโอ้ยไอ้แจ่วไอ้แจ่วอะไรเป็นน้ำไอ้แจ่วอะไรเป็นน้ำไอ้แจ่วอะไรเป็นน้ำเรียบร้อยไอ้แจ่วแตกครับผมเหยาหมิงได้เกมแรกไปก่อนด้วยมังกรแห่งความมืดของเขา round two ครับผมรอบที่สอง อย่าบอกนะว่า เจ อาร์ จิ้มแจ่วจะโดนดับฝันโดยแดนเซอร์เหยาหมิงไอโฟนหก Pro Max อยู่ตรงหน้าเหยาหมิงแล้วครับ
ว่านักดาบมันแพ้แดนเซอร์วะ
ผมไม่รู้คุณไม่ไหวเองหรือเปล่าครับผมแล้วจังหวะนี้ เจ อาร์ เข้าไปล้วงเหยาหมิงแล้วครับเหยาหมิงกระโดดออกมาแล้วก็รำยาวๆครับ เจ อาร์ โลกหรือเปล่าเปิดแชททำไมตีไปครับผม เจ อาร์ โมโหแล้วเปิด ulti เป็นทอร์เบตไล่ลำแล้วไอ้เหยาหมิงเลือดลดไปครึ่งหลอดแล้วครับหรือว่าจะยิวไม่ทันในช็อตนี้ยิวทันหรือเปล่าครับผมโดนรำรัวครับเหยาหมิงรำรัวโอ้โหฮิวใหญ่ของเหยาหมิงเลือดมาเกือบเต็มนะครับ ulti ของ เจ อาร์ จะเสียเปล่าหรือเปล่าอาชีพแดนเซอร์นี่มันตึงจริงๆนะครับผม
แบงล่าง
โอ้ยมาแล้วครับมังกรแห่งความมืดของเหยาหมิง เจ อาร์ ยังมาแล้วครับผมถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีนะครับเพราะมังกรม่วงของเหยาหมิงมันโหดมากๆกระโดดขย้ำหัว
เฮ้ยมันหนีอ่ะ
บอลแห่งความมืดหลบได้ไหมเจ อาร์ หลบได้หมดทุกลูกครับ เรียบร้อยฮะเฮ้ย เจ อาร์ กระโดดสวนมาด้วยแปลงสัตว์เลี้ยงของเขาและสัตว์เลี้ยงของเหยาหมิงหมดพอดีเอาละครับผมลิงแห่งความมืดมาท้ามังกรแห่งความมืดมังกรแห่งความมืดหนีไปก่อนแล้วกลายเป็นว่าเหยาหมิงต้องวิ่งหนีแทนครับผม เจ อาร์ กระโดดล้วงล้วงครับผมลำยาวๆยาวๆหรือว่าเกมสองเป็นของ เจ อาร์ จิ้มเจียวแต่เหยาหมิงบานายังเต็มหลอดเขายังทรงสามารถฮิวเลือดได้ครับผมโอ้โหสูสีมากๆครับคู่นี้โอ้โห ไม่เหมือนคู่ก่อนหน้านี้เลยครับ
ไม่เหมือนจริงไม่เหมือนจริง
เฮ้ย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 ไอ้เจอาร์ลำยักษ์เจอาร์พูดหน่อยน้องเมมขนาดนี้หรอ combo ของอาชีพดาบคู่อะ
ห้า
วิ่งออกมาเฉยเฉยไอ้เจอาร์ไอ้เจอาร์ดูเวลาอยู่ไอ้เวลาหมดเรียบร้อย
เ
เวลาหมดเจอาร์เลื่อนมากกว่าเป็นผู้ชนะในเกมสองไปเอ้ยมี best of three ว่ะเกมตัดสินครับเกมสาม iPhone สิบหก Pro Max จะเป็นของใคร
เบาว่ะ
ก็มึงฮิวไปหมดอ่ะน้องเอาละครับผม เจ อาร์ เปิดไปก่อนครับเหยาหมิงสู้มือยังไงดีครับแปลงร่างเป็นโทรเบตมาเหมือนเดิมแล้วครับสำหรับ เจ อาร์ จิ้มแจ่วแล้วก็รำรัวๆ
พี่เพชรพี่ skill ให้โดนผมหน่อยดิ skill ให้โดนหน่อยฮิวฮิวดิ
โอ้โห เจ อาร์ อย่าชะล่าใจน้องมันฮิวแรงมันฮิวแรงมึงอย่าชะล่าใจอ่ะและโดนสวน
มาดิมาดิมาดิก็มาดิก็มาดิเอามา
ดิวิว
เอาละครับลำนะครับลำครับลำครับลำครับผมเหยาหมิงกำลังจะแปลงร่างเป็นมังกรแล้วครับ
มาดิมาดิ
เหยาหมิงเล่นมังกรแน่นอนช็อตนี้
มาดิ
ยาวหมิงอัญเชิญมังกรแห่งความมืดมาแล้วครับผม เจ อาร์ วิ่งหนียังหมาครับผมโอ้โหต่างคนต่างหนีครับโอ้
มาดิ มาดิมาดิ
มาดิ
โห
มาดิ
มาดิ
อุ้ยอุ้ยไอ้แม่งแปลงร่างหนีเลยแปลงร่างเป็นลิงเพื่อหนีมังกร
มาดิอยาก มาดิ มาดิ
ดึงอะดึงเออหึงเออดึงเออดึงเรียบร้อยครับ
ดิมาดิ
หันจอไม่ได้เมื่อกี้
เพชรมังกรหมดแล้วหรือภาพเดิมๆหรือเปล่า ยี่สิบแปด วิสุดท้ายใครเป็นผู้ชนะยาวหมิงจะหนีรอเวลาหมดบ้างหรือเปล่าหนีแล้วก็ฮิวเอาแต่ เจอาร์ ไม่รอจังหวะนี้แล้วก็ล้วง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 ยาวหมิงครับเลือดตอนนี้สูสีกันมากยาวหมิงยาวหมิงยังไงไอ้ผู้ชมมาจะเป็นของใครไอ้ผู้ชมมาจะเป็นของใครครับทุกคนสิบวิสุดท้าย
หนีหนีหนี หนีหนีหนี หนีหนีโอ๊ยโอ๊ย ไอ้ตีไม่เข้าอ่ะ
อะไรเจ้า
เลือดเท่า
ฮิวฮิว
จะละ
สิบวิสุดท้ายเลือดเท่า
ฮิวฮิว
อโป
เฮ้ยไอ้ผู้ชมมาเป็นของใครไอ้ผู้ชมมาเป็นของใครไอ้บอลไอ้บอลเป็นของใครห้าสี่สามสองยาวหมิงฮิว
ฮิว ฮิวฮิว ฮิวแข่ง ฮิวกูเลือก
ไอ้กูสี่หลอดกูสี่หลอดกูสี่หลอด
ฮิว ศูนย์
อะไรอ่ะไอ้เหี้ย โอ
ไอโฟน สิบหก Pro Max เป็นของอาชีพเคนเซดาบคู่
้
เจอาร์
เหี้ยตีไม่เข้าอ่ะ
จิ้มแจ่วครับ ยาวหมิงฮิวขึ้นไม่ทันครับผมไอ้เหี้ยโคตรเหลี่ยมวิ่งหนีเลย
ตีไม่เข้าเว้ย skill แม่งโกงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยได้ที่สองก็อดได้เหมือนกันในตอนไม่ต่างกันที่โลหรอก
ผ่านครับ ไอ้เหี้ยลงปากไปดิสัตว์ดูนี่เขาสูสีขนาดไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยที่สองกับที่โลแม่งก็อดได้เหมือนกัน
โอเค เรามาเริ่ม pre-order iPhone สิบหก Pro Max ให้ เจ อาร์ จิ้มแจ่วเลยครับทุกคน
ทำไมที่สองที่สามที่สี่เสียงดังจังอ่ะ
กูขอให้เครื่องมาไม่ถึงไอ้ศพ
เอ้า
ถ้าอย่างนี้แปลว่า เจ อาร์ โอ้โหได้สองเครื่องติดเลยนะสิบห้าได้ปุ๊บสิบหกมาต่อเลยน้อง
จ้าพี่ขอได้ไหม
โอ้ยผมมีไอโฟนสามเครื่อง
ไม่แบ่งกันเลย
ขอได้ไหม iPhone สิบห้า
พี่ขอไปทำไมผมจะเอาไปรับ เอส เอ็ม เอส
กูยังใช้สิบสองอยู่เลยดูดิอ่ะ
ไหนไหนพี่เพชรดูหน่อยดูหน่อยพี่ดูดิดูดิดูดิพี่เพชรดูดิ
เนี่ย เนี่ย
เอาไปรับเอส
ไม่ไม่ได้ขอได้ไหม
เอ็ม เอสแล้วก็แล้วก็เนี่ยถืออย่างเงี้ยแล้วก็มีอีกเครื่องนึงอ่ะอีกเครื่องนึงเอาไว้คุยโทรศัพท์ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
โอ้ไม่ได้ไหมพี่ขอได้ไหม
ไอ้เหี้ย
iPhone สิบห้าน้อง
อ่าอ่าอ่าได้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 ผมให้ก็ได้แต่ให้สิบสามนะสิบสามโปร
ไอ้สูสี
เพื่อนๆอย่าลืมมาลองกันนะครับอาชีพใหม่ Swordsman Kensei โหดขนาดนี้น่าเล่นจ้านอกจากอาชีพใหม่แล้วก็ยังมีคอนเทนต์อื่นๆอีกเพียบนะครับทุกคนจับสัตว์เลี้ยงช่วยทำภารกิจช่วยสำรวจแผนที่การสร้างบ้านแบบ ดี ไอ วาย ตามสไตล์ตัวเองได้เลยครับ Draconia Saga อาชีพใหม่เคนเซมาแล้วดาวน์โหลดเกมและมาสัมผัสประสบการณ์อาชีพใหม่ไปด้วยกันครับผมดาบคู่สุดเท่
โอ้ยอาชีพใหม่แม่งโกงอ่ะจะขอได้ไหมอ่ะขอขอได้ไหมไอโฟนสิบห้าพี่ขอได้ไหมอ่ะ
พี่คันมาดิ พี่คันมาดิก้มหัว
โอ้โหเหี้ยทุเรศ
อุ้ยอุ้ย
อะไรวะ
รอเล่นรอเล่นนี่ไงนี่ไงนี่อ่ะนี่นี่พี่เพชรนี่
ไม่ขอได้ไหมพี่ขอได้ไหมสิบห้า
พี่เพชรดูไว้ดูไว้ดิถ้าพี่ชนะเนี่ยพี่ฝึกเล่นเยอะๆดิเดี๋ยวพี่ก็จะมีอย่างนี้แล้วก็ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงนี้จะไม่มีกล้องอะนะกล้องผมจะไม่พอละเพราะว่าแบบติดกันอะสามสี่เครื่องอะ
ไม่
กล้องผมจับไม่พอต้องใช้เลนส์วายแทนอะ
ไอ้ไอ้เจ้ามันน่าหมั่นไส้ว่ะลุมกระทืบมัน
เอางี้
ไอ้เหี้ยลุงกันเรื่องนี้
ไหมมันแย่งไอโฟนมาเพชรเอาป่ะ
นะ นะอย่าไปฟังเสียงไก่กาอย่างเงี้ยเอาสิบห้ามาให้กู
อ่าได้ได้ให้ได้อยู่แต่ให้สิบสามโปร้นะสิบสามโปรได้ไหม
โอ ยอ่า เจอาร์ ก็ใจดีเหมือนกันนะครับเนี่ย
เล็กหน่อยเล็ก เล็กนิดนึงเบาถือเบาไม่หนัก
เอาสิบห้าน้องในเมื่อศึกเรามันสูสีขนาดเนี้ยพี่ขอสิบห้าได้ไหม
อ่าโอเคโอเคผมให้สิบห้าก็ได้แต่แต่ให้
แย่น้ำใจของจิ้มแจ่วว่ะเอาเครื่องเก่าให้
ผมให้เครื่องเก่านะผมให้เครื่องที่ผมใช้ไม่พี่เพชรผมใช้ไปแค่เดือนเดียวยังไม่ได้โหลดอะไรเลยโอเคไหม
ฟังนะจ๊ะ
ฮะ
กูไม่ใช้โทรศัพท์ของมึงหรอกไอ้สวะชั้นต่ำหนอนแมลงเหี้ยใช้ไปแม่งมีเมือกอยู่บนหน้าจอเปล่าไม่รู้ไอ้สายยี
เฮ้ยเฮ้ย เป็นคลิปเป็นคลิป
เฮ้ย